เดี๋ยวอาจารย์กล่าวปิดท้ายแล้วก็จะได้นะหาพี่น้องเรา นะกับฐานทัพของเรา ก็กล่าวปิดท้ายนะ โดยสังเขปนะว่า คือถ้า สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเลื่อนตำแหน่งให้กับคนที่ผิดจริยธรรม ที่แพทยสภานั้นตัดสินชัดเจนว่าหมอโรงพยาบาลตำรวจนั้น ผิดจริยธรรมร้ายแรงทำชั่วนะเพื่อเอื้อนักโทษที่นะจะต้องรับโทษนั้นเพื่อไม่ให้รับโทษนี่นะ ถ้าการทำแบบนี้แล้ว ทำให้เลื่อนตำแหน่งได้เนี่ยหรือ นะจะให้ทำชั่วแบบไหนเราเลื่อนตำแหน่งได้เนี่ยช่วย ช่วยมาบอกหน่อยกันแล้วกันเนาะคนที่อยากได้เลื่อนตำแหน่งจะได้ทำชั่วได้ถูกใช่ไหม จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม ทำดีไม่ต้องเลื่อนตำแหน่งใช่ไหม จะให้ทำชั่วแล้วเลื่อนตำแหน่งได้ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ก็ช่วยเขียนไว้หน่อย ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่า ถ้าทำชั่ว รับใช้คนชั่ว รับใช้นักโทษทำลายกระบวนยุติธรรมทำลายกระบวนการยุติธรรมได้มากเท่าใดเท่าใดเราจะให้ตำรวจนั้นเลื่อนตำแหน่งได้สูงขึ้นมากเท่านั้นเท่านั้น ใช่ไหม ก็ควรจะเขียนเอาไว้นะ ว่ามาตรฐานของตำรวจนั้นจะเลื่อนตำแหน่งได้ต้องทำบัตรซบได้มากพอใช่ไหม ต้องทำทุเรศได้มากพอใช่ไหม ต้องทำอัปยศได้มากพอใช่ไหม ก็เขียนไว้ชัดๆว่าจะอยากได้คนทำอัปยศแบบไหน จึงจะเลื่อนตำแหน่งได้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นพอจะได้ทำอัปยศได้ถูกใช่ไหม ถ้าจะทำแบบนั้นก็ควรจะเขียนป้ายไว้ให้ชัด ไม่งั้น คนเขามาเป็นตำรวจเขาทำไม่ถูก เขาจะได้ไม่ต้องทำดีไง ทำดีไปก็ไม่เห็นจะเจริญอะไรเลยก็จะได้ทำชั่วไงใช่ไหมตำแหน่งจะได้สูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของโลกประเทศแรกของโลกเลยใช่ไหม ถ้าจะแบบนั้นก็เขียนป้ายไว้ให้ชัด เออจะได้รู้ชัดๆว่าแดนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นเป็นแดนของคนชั่วไม่ใช่แดนพิทักษ์สันติราษฎร์แต่เป็นแดนพิทักษ์ทรราชใช่ไหม ถ้าคุณจะทำแบบนั้นก็เขียนให้ชัดๆเปลี่ยนป้ายด้วย เปลี่ยนป้ายด้วย ว่าตำรวจคือผู้พิทักษ์ทรราช เขียนป้ายไว้ให้มันชัดๆจะได้เข้าใจ จะได้ใช้บริการได้ถูก ถ้าทรราชต้องการใช้บริการจะได้มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหม ไม่งั้นไปใช้บริการได้ถูก เออ งั้นไปใช้บริการตรงที่เขาทำดีมันก็มันทรราชจะใช้บริการไม่ถูกนะเออถ้าเขียนป้ายไว้ชัดๆนะเวลาทรราชคนชั่วจะใช้บริการได้ถูกจะได้มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหม ถ้าคุณจะเป็นอย่างนั้นคุณก็เป็นให้ชัดๆนะมันจะได้ชัดเจนกันไปเลย นะแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณต้องเจริญรอยตาม นะพระพุทธเจ้าที่บอกว่าต้องลงโทษคนชั่วให้สมกับความผิดใช่ไหม และต้องขับไล่คนชั่วที่ชั่วร้ายแรงออกไปใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสในปหาราคสูตรและการระงับอธิกรณ์เจ็ดต้องลงโทษคนชั่วและไล่คนชั่วออกไป และไม่ใช่ให้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง นอกจากจะไม่เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วต้องลงโทษและไล่ออกด้วยใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้อย่างนั้น ในหลวงรัชกาลที่สิบของเราพระองค์ก็ทรงประพฤติตนเป็นแบบอย่างอันยอดเยี่ยมก็คือแม้แต่สงฆ์นาที่ท่าน เลือกตั้งตำแหน่งแล้วนาพระราชทานสมณศักดิ์แล้วแต่ได้ข้อมูลว่าทำชั่วผิดจริยธรรมร้ายแรงพระองค์ก็ทรงยกเลิกเลยใช่ไหม นี่คือสุดยอดในหลวงของไทยของเราในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์ทำอย่างยอดเยี่ยมมากเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วข้าราชการทุกภาคส่วนควรจะเจริญรอยตามพระยุคลบาทใช่ไหม ประเทศชาติเราก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขท่านก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติ คือความสงบสุขของราษฎรอย่างแท้จริงใช่ไหม มันต้องกำจัดคนชั่วต้องลงโทษคนชั่ว นะถึงจะเป็นผู้ที่ ช่วยให้บ้านเมืองสงบสุขถ้าส่งเสริมคนชั่วคนชั่วก็สร้างความเดือดร้อนบ้านเมืองก็ไม่สงบสุขใช่ไหม เพราะงั้นถ้าอยากจะเป็นผู้สันติรักษ์ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตัวจริงเสียงจริงเป็นผู้ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติอย่างถูกต้องอย่างแท้จริงถูกต้องตามธรรมถูกต้องตามกฎหมายนะถูกต้องตามคุณงามความดีอย่างแท้จริงต้องลงโทษคนชั่วส่งเสริมคนดีใช่ไหม แล้วเราก็จะมาติดตามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นจะเป็นผู้ที่พิทักษ์สันติราษฎร์หรือผู้พิทักษ์ทรราชอีกหนึ่งเดือนเราจะกลับมาติดตามอีกใช่ไหม ขอขอบคุณพี่น้องมวลชนคนดีทุกท่านครับ อ้าวพี่น้องมวลชนคนดีทั้งหลายพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมรวมพลังคนดี รวมพลังคนดี รวมพลังคนดี คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพาสุขเย้ อาขอบคุณพี่น้องคนดีทุกท่านครับ อาขอพี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพครับอ่าเรากับฐานทัพของเรา อ่าขึ้นรถเลยครับพี่น้อง ภารกิจของเราได้ทำอย่าง ดีเยี่ยมสำหรับความตั้งใจของพี่น้องทุกท่านแล้วครับขอบคุณครับ